สหวิทยาเขตทุกสหวิทยาเขตนะมีป้ายเล็กๆให้อยู่นะคะขอให้เข้าขบวนได้เลยค่ะ พิธีเปิดจะเริ่มในเวลา 9:30 น.นะคะประธานในพิธีจะเดินทางมาถึง ดังนั้นช่วงเวลานี้ ทุกขบวนนะคะขอให้เข้าสู่แข่งขันกีฬาสพม.ศรีสะเกษยโสธรเกมครั้งที่ 11 ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่านนพ ภัทรพิสัย ท่านประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและกล่าวเปิดลั่นฆ้องชัย วงดนตรีวาทิตบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ นักกีฬาวิ่งคบเพลิงนำคบเพลิงเข้าสู่สนาม พิธีกรอ่านประวัตินักกีฬา จนถึงจุดคบเพลิงตามลำดับนะคะ ทุกสหวิทยาเขตครบแล้วใช่ไหมคะ สหวิทยาเขตทุกสหวิทยาเขตได้ครบแล้วใช่ไหมคะ
เราชาวศรีสะเกษยโสธรนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของคณะท่านผู้บริหารนะครับ บุคลากรทางการศึกษา และก็ลูกๆนักเรียนทัพนักกีฬานะครับ จาก จังหวัดยโสธรนะครับ หลายท่านก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานมาเตรียมความพร้อมนะครับ
อีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่พิธีการนะคะอีกสักครู่เข้าสู่พิธีการนั้นขอให้ทุกฝ่ายนะคะทุกฝ่ายได้เตรียมพร้อมเพื่อเข้าสู่พิธีการนะคะ ดังนั้นขอความร่วมมือในลู่นะคะในลู่ขอให้เว้นเอาไว้สำหรับการเดินขบวนนะคะ
ตัดภาพไปที่ฝั่งซ้ายมือของประลัมพิธีนะคะ เสียงที่กำลังได้ยินอยู่ขณะนี้นะคะเป็นเสียงจากกองเชียร์บนอัฒจันทร์จากโรงเรียนกันทรารมค่ะ
มาในธีมสีเหลืองนะครับ สวยสดงดงาม
เข้มแข็งนะคะพร้อมเพรียงแสดงออกถึงศักยภาพของผู้เรียนนะคะว่าเรามีความสามารถหลากหลายด้านจริงๆต้องยอมรับว่าเด็กทุกวันนี้เก่ง
กันเลยทีเดียวนะครับ